เขาวิ่งกลับกันแล้วซอย
เอา บี ที เอส นะครับ
ใช่ค่ะอยู่ตรงตรงอ่าตรงในห้างนั่นก็ได้ค่ะไม่ถึง
โอเคได้จ้า
บี ที เอส ก็ได้เดี๋ยวหนูบอก
ตรงในห้าง
ใช่ใช่ตรงทางเข้าห้างห้าง มันมีหลายทาง
โอเคเดี๋ยวเข้านี่จอดหน้าห้างเลย
เข้าได้
ได้ไม่ต้องเดินจอดในห้างเอ็มควอเทียร์เลย แล้วก็เข้าเข้าประตูขึ้นชั้นสี่เลย ธนาคาร เดี๋ยวผมถามรปภให้ก็ได้ว่าธนาคารอยู่ชั้นไหน
นี่มาจอดตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่มันไม่จอดผมก็เดินขึ้นง่ายๆ โอเค ไปขึ้น
ด้านนี้เหรอคะ
บันไดเลื่อนใช่คิดว่าน่าจะใช่
อ๋อ ได้ได้
คนละขาขึ้นไป
<laughs> ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะไปไปทางนี้ตามพี่เขาบอก
จ้ะ
ไหนพี่ ไหนลิฟต์เอาไป ดูชั้นสี่ ถึงยังพี่ล่ะอันนี้ชั้นสามนะพี่ล่ะ พี่ล่ะมันบอกว่าชั้นสามขึ้นไปอีกนั่นน่ะ ชั้นสี่ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง
มีธนาคารนะ
ก็เขาบอกว่าชั้นสี่แล้วก็ต้องรอชั้นสี่ที่จะออกไปทำไมชั้นสาม ว้าวสวยมากทุกคน เอาเอาค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะตอนนี้น้องรำทูน ก็ยืนอยู่ที่ เดี๋ยวนะมองดูก่อน
มันไม่ใช่อะ
มองทาง ต้องมีทางออกสักที่หนึ่งตอนนี้ เลาะหาธนาคาร
จำได้มันอยู่ตึกนี้แหละ
ฮะ
มันอยู่ตึกนี้แหละ
ตึกนี้ใช่ มันอาจจะอยู่ชั้นสามใช่ไหม นู่น อยู่ฝั่งโน้นไปตรงนี้แล้วก็ลงนู่น ไปตรงนี้ลงนู่นอยู่ชั้นสาม แต่ไม่แน่ใจว่ามีทางออกหรือเปล่านะชั้น ถูกแล้วใช่เหรอ แสดงว่าต้องลงไปอีก อันนี้มันโรงหนังนี่พี่ล่ะ
ชั้นสี่โรงหนัง
อ๋อ ชั้นสี่โรงหนังนะ เราดูหนังกันไหม ตอนนี้พาพี่สาวมาธนาคารนะคะพี่พี่ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ มาธนาคาร ครั้งแรก โอ้เมื่อกี้เราลงชั้นสามถูกแล้ว แต่พี่ก็บอกว่าชั้นสี่ไงพี่ อุ้ย พี่เขาลืมอ่างเปา
รอคนอื่นเขาลงเปาเรา
มีโทรศัพท์ขายด้วยนะคะทุกคน ในห้างเอ็มสเฟียร์นี่นะ
นี่ไง
ไหนพี่ล่ะ
อันนี้มันกรุงเทพ
ธนาคารอยู่ฝั่งไหนพี่ล่ะ ไม่ได้มานานแล้วนะ นานมากๆค่ะพี่น้องตอนนี้เราอยู่ในธนาคารแล้วเด้อ เดี๋ยวรอเรียกคิวอยู่นะ
ขอเชิญ
พี่ๆ ห้างนี้ก็ใหญ่มากๆนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีกี่ห้าง ดูนะคะพี่ๆ นานๆมาทีนะคะ ไปดูฝั่งโน้นกัน ชั้นล่างก็จะมีร้านค้า ชั้นบนนี้ก็จะมีร้านอาหารร้านอะไรก็มีนะคะ ร้านค้าร้านอาหารอะไรก็มีหมด ดูฝั่งโน้นนะคะ บันได บันไดเหมือนรองเท้ารองรองเท้าส้นสูง ขายไหมพี่พี่ ขายไหม โอ้ยังมีสูงขึ้นไปอีกนะพี่พี่ ห้างนี้นะ ไม่แน่ใจว่าขึ้นไปข้างบนได้หรือเปล่า อยากขึ้นไปดูเห็นบางคนอ่ะ ขึ้นไปแล้วก็ถ่ายอะไรนะ ถ่ายวิวฝั่งรถไฟฟ้านะพี่พี่ อยากไปอยากไปจุดนั้นแต่มันใหญ่มาก ไม่ไม่รู้ว่าไปทางไหนนะ เนี่ยดูสิฝั่งอันนั้นก็จะเป็นอีกตึกหนึ่ง อันนั้นก็จะเป็นอีกตึกหนึ่ง อันนี้ตอนนี้น้องลำทุนอยู่ก็อีกตึกหนึ่งนะพี่พี่ โอ้ทั้งหมดนี้มันมีอยู่ <coughs> ประมาณสามนะคะพี่พี่สามตึก <coughs> ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านขายโทรศัพท์นะคะพี่ๆฝั่งนี้ก็จะเป็นธนาคารนะคะฝั่งนี้ ก็จะมีเยอะมากๆเลย ก็คือมาเมื่อนี้นะพี่น้องมาเฮ็ดบัตรเขาเอิ้นบัตรหยังพี่
เดบิต
เดบิต
อะไรนะ
อัน เอ ที เอ็ม นะเดียวกันปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมของพี่เป็นเดบิตใช่ไหม
เออ
อ่าเป็นบัตรเดบิตเบิ่งได้ว่าโชว์ได้วะ นี่นะพี่น้องบัตรนี้นะ
อืมประมาณนั้น อืม
มาเฮ็ดใหม่นะพี่น้องมันหมดอายุเนาะ
อืม จับอะไรนะไปซื้อไปซื้ออะไรนะไปซื้อของได้
แล้วก็ อืมแล้วก็มาแลกเหรียญนำพี่น้องลงทุนสะสมเหรียญไว้ประมาณ บ่ได้โชว์เบิ่งซ้ำเมื่อกี้บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
แต่ทุกคนอย่าลืมนะว่ามา
ได้ประมาณพันพันห้า
อย่าลืมนะว่ามาแล้วต้องเอา พาสปอร์ต
พาสปอร์ต
เล่ม
เล่มบัตรบัญชี
เล่มบัญชีแล้วก็
อ่า บัตรอันนี้
บัตร เอ ทีเอ็มเก่าที่ของเราที่มันหมด
บัตรเด อ่าบัตร เอ ที เอ็ม ใช่ไหม
อืม
หรือว่าเดบิต
เดบิตอันเก่าอันบัตรอันเก่าที่มันหมด
อ่าเดบิตอันเก่า นั่นแหละก็ไม่เคยมาธนาคารก็สับสนนะ
อืมก็อาจจะเตรียมไม่ถูก เพราะว่าถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปก็จะไม่เขาก็จะไม่ทำให้
อันนี้ อันนี้เราไปดูใน YouTube มาด้วยนะพี่
อืมเราเราไป
<laughs> ไปดูใน
ดูมาแล้ว
YouTube มาเขาก็บอกว่า อ่าเตรียมบัตรบัตรประชาชนด้วยหรือเปล่าพี่
เออบัตรประชาชน
บัตรประชาชนด้วย ก็คือสี่อย่างอะ ทั้งหมดอะสี่อย่าง
คนลาวเขาก็ใช้อันนั้นแหละบัตรอันนั้นน่ะ
บัตรแรงงานใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่บัตรบัตรแรงงานไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้บัตรอะไร
ใช้บัตรวีซ่า
วีซ่า
อืมพาสปอร์ต
พาสปอร์ตอย่างเดียวอ๋อ
อ่ะไปกดเงินกัน
อ่าไปกดเงินกันนะทีนี้ไปเขาต้องให้เราไปลองกดด้วยใช่ไหมพี่
ใช่
รอคิวก่อนนะพี่คนต่อคิวอยู่ จะกดได้หรือเปล่าก็มา ลุ้นกัน ก็จะมีธนาคารกสิกรนะคะข้างๆ ตอนนี้กำลังทำการกดเงินอยู่ เอาเหรียญมาแลกเขาจะเอาเงินเข้าบัญชีเราเลยนะคะ เขาไม่ให้เงินสดกับเรานะ เราก็เลยจะกดตังออกมาอีก อีกรอบนึงนะ ยังไง อุ้ยได้เหรอ
เออได้สองพัน
เอาไม่ได้พันห้าเหรอ
ฉันมันไม่เห็นมีมันไม่มีตัวเลขสองพันห้าเออฉัน
ไม่มีห้าร้อย พี่ต้องกดอีกรอบห้าร้อย
ฉันไปกดตัวเลขแล้วเดี๋ยวฉันโอนเอาไหม
ได้
เออ
เดี๋ยวค่อยโอนเอาก็ได้ นี่นะพี่ ได้สองพัน ที่จริงว่า
เอาไปย่างไปเบิ่งฟัง
ไปไหนต่อ <coughs> ฝั่งนู้นก็จะเป็นโทรศัพท์ ขึ้นข้างบนหรือว่าจะลงข้างล่าง แล้วจะไปที่เดิม ดูฝั่งนี้เหรอ ที่จริงอยากขึ้นไปดูอันนั้นพี่ล่ะ
อะไรโรงหนังอะเหรอ
ขึ้นไปดู อ่า อะไรนะ ตรงที่มันเป็นกระจกอะพี่เห็นไหมกระจกใสที่เรามองจาก อ่า บี ที เอส อะ เราจะเห็นกระจกใสอะ
ไปไหม
กระจกใสตรงกลางอะ น่าจะอยู่ฝั่งนี้
ไปไหม
น่าจะอยู่ข้างบน น่าจะไม่ผิด อันนี้ธนาคารอะไร
กรุงเทพ
กรุงเทพแล้วเนี่ย
อืม
อ๋อ สวยนะพี่เนาะ ตู้กดเขาเนี่ย สวยมาก
กรุงเทพ กรุงเทพเปิดยากนะพี่
ตอนนั้นน่ะ หนูทำกสิกรใช่ไหม แล้ว แล้วหนูเดินมานี่นะพี่ล่า เนี่ย
กรุงเทพอะไรรู้ไหม
กรุงเทพอะไร
ของร้านนี้
กรุงเทพ
กรุงเทพพวก วี ไอ พี
เนี่ย หนูเดินเข้ามาในนี้เนี่ย สวยมากข้างในนะพี่ล่า หนูเคยเข้าไปนะ นู่นข้างในนู่น
ไปก่อนแล้วเขาก็ได้ไปอันอันที่มัน
ตรงนั้นเฉยๆใช่ไหม แล้วเดินมานี่แล้วเขาก็ทำให้
เขามี เขามีแยก วี ไอ พีกับธรรมดา
อ่า ใช่ไหม ก็เลยบอกว่ามาทางนี้ค่ะ ก็เลยแบบเดินมา แล้วก็โอ้โห ที่นั่งแบบสวยมากนะคะพี่ เจ้านายพาไปเปิดบัญชีท่าน <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันออกทางไหนเนี่ย อันนี้กล้องเลยพี่ล่ะ ร้านกล้อง
อืม
เต็มเลยเนี่ย โอ้โห ทุกคนดูสิ ราคา โอ้ หมื่นเจ็ดเองนะเนี่ย สองหมื่น สองหมื่น ไปไหนต่อ ขึ้นไปไหมข้างบน
ข้างบนโรงหนังอะเหรอ
อันนี้ไม่ใช่นะ มันคนละนะ นี่น่าจะเป็นตรงที่แบบเด็กเขาเล่นอะไรอะไรสักอย่าง แน่ใจปะ อันนี้ ลงไปข้างล่าง พาพี่ลามาเลาะ
แอร์
อะไรพี่
บับเบิ้ล
บับเบิ้ลแล้วเนี่ย
ใส่น้ำอาบ
โอ้ แต่ก่อนไม่เคยเห็นนะ
สบู่ด้วยนี่
โอ้ ห้าพันพี่ล่า
เอาละไหม
เก้าอี้สตรีมกิมสตรีมเมอร์นะ
เอาละไหม ถอยเลยเอาไปไลฟ์
เก้าอี้สตรีมเมอร์ ขึ้นทางไหนวะ กรุงเทพสวยมากเลย ไม่เห็นจะเจอร้านอะไรนะพี่
ลงแล้วนี่
เราไปตรงนั้น ขึ้นมานี้แล้วก็ไปตรงนั้น
ลง
เอาทางไหน ทางนั้นเหรอ <laughs> โอ้ยก็ว่าก็ว่าอยู่ว่านี่มันลงมันลง ก็เป็นโรงหนังใช่ไหม อันนี้ของอะไรนะพี่ กรุงศรี ใช่ใช่
แบบ V V V I P อะมาทางนี้
จะสวยใช่ไหม
คนรวยคนเดินมาทางนี้
สวยนะทุกคนห้างนี้
แถวนี้นะเราเลือกได้สินค้าแบบ
ไม่มีอะไรเลยพี่ล่าออกไม่ได้ด้วย ไม่ได้ ต้องอ้อมใช่ไหม โอเคไป เดิน น้ำนี่มานี่ มาดูโรงหนังกัน มาดูโรงหนังกัน มาดูโรงหนังกันว่ามีหนังอะไรคะว่า เราดูหนังกันก่อนไหม
ไม่มีเวลา
นะ มีสิ ดูดิทุกคนโรงหนังใหญ่มากเนาะ เรามาดูตรงนี้กัน ก็ได้เวลา เนี่ยเห็นไหม
มาไหมล่ะเดี๋ยวจะหนังอันนี้นะ
มาไหมล่ะ ไม่รู้มีไหมอ่ะ นี่ไง นี่ไงเวลาสับปะเหร่อ <laughs> ไป ไปทางนี้
เดี๋ยว
ทางนี้
เป็นเวลาเด้
ไหนอ๋อ นี่คือแผ่นอันนั้น
สิบเอ็ดโมงกับบ่ายสองกับห้าโมงกับสองทุ่ม
กับสองทุ่ม มีสามเวลา
สี่
ไหน อ๋อ สิบเอ็ดโมง เออ ใช่ ชีเวลา
สิบเอ็ดโมงบ่ายสองห้าโมงสองทุ่ม
ราคาล่ะพี่ เขาไม่ได้แจ้งใช่ไหมในนี้อ๋อ
ไม่รู้
เขาน่าจะเขาน่าจะแจ้งอยู่นู่นน่ะ อยู่ตู้ที่เรากดนู่นน่ะเนาะสวยนะ อ่าพี่น้อง มาเบิ่ง อันนี้คือทางเขาเบิ่งหนังเลยพี่น้อง นี่คือโรงหนังหน้าห้างเอ็มคอเทียนะ โอ้ใหญ่แห้งพี่น้อง วันนี้เป็นวันตรุษจีนด้วยนะ อยากดูหนังสัปเหร่ออยากดูหนังสัปเหร่อทุกคน พี่ลาจะลงเลยไหม หรือว่าไง โอเคไป หลังจากที่ออกมาจากธนาคารนะคะพี่ เราก็จะมา